โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการรีวิวฮีโร่ใหม่อย่าง Thorne นะครับฮีโร่ประเภท carry นะครับครับก่อนอื่นที่จะรีวิวเนี่ยมาดู skill ต่างๆของ Thorne กันก่อนนะครับครับก็ก่อนอื่นเนี่ยมาเริ่มมาที่ตัวของ passive ของตัว Thorne กันก่อนนะครับ Thorne เนี่ยจะได้รับพลังโจมตี สี่ หน่วยนะต่อหนึ่งลด cooldown นะครับก็คือยิ่งมี cooldown กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีนะไม่สามารถใช้งาน cooldown ลด cooldown อะไรได้เลยนะก็คือสมมติแบบมีลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะค่า cooldown ของตัวของ Thorne เนี่ยจะเท่าเดิมตลอดเวลานะครับอ่ะ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากไอ้ลด cooldown ที่เราได้มาเนี่ยกลายเป็นค่าพลังโจมตีแทนนะฮะอ่ะอย่างเช่น ตอนนี้นะครับมีพลังโจมตีบวกอยู่ สิบเก้า หน่วยนะครับดอยออกลด cooldown เพิ่มมา หนึ่งอันนะก็ damage ก็จะเพิ่มมา ทั้งหมด สี่สิบ หน่วยนะเพราะงั้นนะครับลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะก็เท่ากับ damage หนึ่งร้อยหกสิบนะถือว่าแรงมากๆเพราะงั้น Thorne เลยทำงานได้ดีกับพวกตัวที่แบบ buff ฟ้านะครับไอเทมลด cooldown ต่างๆจะเพิ่ม damage ให้ตัวของ Thorne ได้ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้ ต่อมาครับมาดูที่ตัวของ skill หนึ่งของตัวของ Thorne นะครับวิธีการทำงานของ skill นี้เนี่ยมันมีอย่างแรกนะครับมันมีกระสุนอยู่ทั้งหมดสามสีนะครับแล้วก็สามารถใส่กระสุนได้ทั้งหมดสามนัดนะงงไหมอ่ะเริ่มช้าๆนะก็ถ้าเราใส่กระสุนนัดเดียวเนี่ยการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมันจะใช้พลังงานแค่ศูนย์นะครับ อ่าแล้วก็สามารถได้รับผลของกระสุนนั้นๆน่ะอยู่นะครับแบบว่าสมมติเราใช้กระสุนสีม่วงก็จะยิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดถูกไหมแต่ว่าไม่เสียพลังงานเลยจะยิงกี่นัดก็ได้ยิงไปเรื่อยๆเท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้คือความสามารถของการใช้กระสุนนัดเดียว นะครับแต่ว่ายิ่งเราใส่กระสุนไปเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะทำงานของผลอันนั้นมากขึ้นอย่างเช่นยิงยิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยมันก็ยิงได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าเสียพลังงานในการใช้งานอะไรประมาณนี้ นะยิ่งถ้าเราใส่เป็นสามนัดไปนะครับก็จะยิงยิงแรงมากขึ้นนะครับแต่ว่า เสียพลังงานมากขึ้นในการยิงแต่ละครั้งนะครับอ่ะประมาณนี้ โอเคครับก็ก่อนอื่นเนี่ยมาเริ่มกันที่กระสุนแรกครับกระสุนสีฟ้าแล้วกันนะดอยขอเริ่มที่สีฟ้านะครับกระสุนสีฟ้าเนี่ยมันจะทำงานง่ายๆนะครับคือการยิงหนึ่งนัดเนี่ยจะลด cooldown ได้หนึ่งวิประมาณนั้นนะครับแล้วยิ่งใส่กระสุนเพิ่มมากขึ้นก็จะลด cooldown ได้มากขึ้นนะครับ อ่ะก็สมมติเรายิง ulti ไปถูกไหม อ่ะ cooldown ห้าสิบใช่ไหมก็จะยิงปุ๊บมันก็จะลด cooldown ได้เรื่อยๆไหม ยิ่งใส่กระสุนไปเพิ่มมากขึ้นนะครับมันก็จะยิ่งลด cooldown ได้ไวมากขึ้นนะอันนี้ลดท่าสองได้ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้อันนี้คือความสามารถของกระสุนสีฟ้านะครับถ้าใส่ครบสามนัดก็จะลด cooldown ได้เยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะยิงจำนวนนัดได้น้อยนะครับประมาณนี้ โอเคครับมาต่อที่กระสุนสีเหลืองนะครับกระสุนสีนี้เนี่ยมันจะทำงานคล้ายๆกับพวกเอ่อ เฮลกาเอทนะพวก slow อะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งเราใส่กระสุนไปเยอะมันก็ยิ่งทำการ slow ศัตรูได้มากขึ้นนะครับประมาณนี้ ถ้าใส่สามนัดคือ slow ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ยิ่ง up level เนี่ยมันทำการ slow ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ slow นานขึ้นนะครับแล้วก็มาถึงกระสุนสีสุดท้ายนะกระสุนสีม่วงนะครับกระสุนสีนี้เนี่ยทำงานคล้ายๆตัวของทารอนนะครับแต่ว่าส่งผลแบบเวทนะคือยิ่งศัตรูเหลือเลือดเยอะมันจะยิ่งแรงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้ damage เวทที่กระจายออกมาเนี่ยมันจะ critical ได้นะครับเหมือนเมื่อกี้แล้วมี cri ม่วงโผล่มานะครับแล้วคือใส่สามนัดก็คือยิงเป็นแบบเอ่อเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ cri ได้นะฮะอันนี้คือความสามารถของกระสุนสีม่วงนะครับ อ่ะยังไม่หมดนะสำหรับความสามารถของ skill หนึ่งของตัวของ Thorne นะครับ อ่าตัวของ Thorne เนี่ยสามารถผสมสีของปืนได้นะครับไม่ว่าจะอ่าใส่สีม่วงสองนัดนะครับใส่สีฟ้านัดหนึ่งนะมันก็ได้ความสามารถของสีม่วงสองนัดแล้วก็สีฟ้านัดหนึ่งมาก็คือมีทั้งยิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็ตัวของลด cooldown แถมมาด้วยเพราะงั้นเราจะ mix กันยังไงก็ได้นะครับไม่ว่าจะ mix แบบสามสีเลยก็ว่าไปนะฮะแบบว่าเออ เป็นสามสีนะครับมีทั้งลด cooldown มีทั้ง slow มีทั้งเปอร์เซ็นต์เลือดก็ได้นะครับแต่ว่าไม่สุดสักทางเนาะไม่ว่าจะ slow ก็ไม่สุดลด cooldown ก็ไม่สุด damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดก็ไม่สุดนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับอ่ะอันนี้เรื่องคือเรื่องของความสามารถของ skill หนึ่งของ Thorne นะครับถือว่าค่อนข้างซับซ้อนเลยเป็นอย่างมากนะโอเคมาดูที่ skill สองของ Thorne กันต่อนะครับ skill สองของ Thorne มันคือการกระโดดและตีไกลธรรมดาไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรนะครับ แต่ถ้าเราใส่กระสุนสีต่างๆไปให้มันเนี่ย skill สองของ Thorne มันจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเราใส่สีฟ้าเข้าไปนะครับ ตัวของ Thorne เนี่ยจะยิงกระจายได้นะครับ ยิ่งใส่กระสุนสีฟ้าเข้าไปเยอะมันก็ยิ่งกระจายวงกว้างมากขึ้นนะครับประมาณนี้ สมมติใช้เป็นกระสุนสีฟ้าสามนัดนะมันก็จะวงใหญ่มากนะครับอ่าวงแบบกว้างกว้างมากๆเลยนะครับก็เป็นเอาไว้เป็น damage กระจายได้นะสามารถ cri ได้เอาไว้เคลียร์ creep เอาไว้ทำอะไรได้เหมือนเดิมนะแล้วก็ไอกระสุนสีฟ้าของเราเนี่ยมันยังคงลด cooldown ได้เหมือนเดิมนะก็อย่างเช่นเราใช้เป็น อ่าสีฟ้าสามนัดอะไรอย่างงี้ถูกไหม สไลด์ก็ยิงยิงยิงเห็นไหม cooldown มันก็ลดได้ค่อนข้างไวมากๆด้วยอันนี้ดอยไม่เปิดลด cooldown นะเพราะงั้นก็สามารถใช้ combo ต่างๆได้เอาไว้เคลียร์ creep ได้ดีสำหรับ combo สีนี้นะครับถ้าเป็นสีเหลืองนะครับถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยยิ่งเราใส่กระสุนเข้าไปเยอะมันก็จะยิ่ง stun นานนะครับอ่าประมาณนี้ stun นานส่วนถ้าเป็นสีม่วงนะมันจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดที่หายไปนะครับก็คือยิ่งศัตรูเลือดน้อยมันก็จะยิ่งแรงนะฮะเอาไว้ last shot นั่นเองดอยแปลง่ายๆถ้าศัตรูเลือดเต็มหลอดเนี่ยเอาเวลาสไลด์ยิงกระสุนสีม่วงเนี่ยจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เน้นเอาไว้ยิง last shot นะสำหรับเวลาใช้ท่าสองกับกระสุนสีม่วงนะและเหมือนเดิมครับกระสุนท่าหนึ่งและท่าสองมันสามารถ mix กระสุนได้อย่างเช่นผสมสีเป็นอ่าฟ้าสอง อ่าสามสีอะไรก็ว่าไปนะครับอดอยขอคิดง่ายๆแล้วกันอ่ะสมมติผสมสามสีนะครับก็จะมีกระสุนสีม่วงสีเหลืองสีฟ้าใช่ไหมสไลด์ยิงปุ๊บมันก็จะมีสามอย่างออกมาทั้งหมดนะครับก็คือมี stun หมู่นะครับอ่า stun กระจายนะครับแล้วก็ตัวของ damage damage จริงก็กระจายด้วยนะมันทำให้อ่าตัวของ Thorne เนี่ยมันมีความสามารถในการผสมผสานพลิกแพลงค่อนข้างเยอะแล้วเพราะงั้นเราต้องแบบจัดการในการใช้ปืนดีๆนะจัดกระสุนดีๆนะครับที่ดอยแนะนำก็จะมีการ stun กระจายนะก็จะเป็นใช้เหลืองสองนะครับแล้วก็กระจายหนึ่งถูกไหมอ่ามันก็จะเป็น stun กระจายค่อนข้างนานนะแต่ถ้าเราอยากให้ stun มันกว้างๆก็จะเป็นแบบว่าเป็นฟ้าสองนะครับ อ่ะ แล้วก็ยิงกระจายวงกว้างมากขึ้นนะอะไรประมาณนี้แล้วแต่เราจะ mix นะครับหรือว่าถ้าเราอยากได้ damage แบบกระจายก็ทำได้นะครับก็เป็นแบบว่าม่วง แล้วก็สีฟ้าหนึ่งนะก็จะเป็นม่วงกระจายนะ ดีไหมแล้วแต่เราจะ mix เลยนะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างเยอะในเวลาเล่นเนาะแล้วก็มันต้องแบบเปลี่ยนกระสุนค่อนข้างไวนะเวลาเล่นไม่ใช่เราจะมานั่งเลือกกระสุนนานๆมันก็ไม่ได้ไงมันต้องแบบเลือกแบบกึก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 ไปเลยนะครับอะไรประมาณนี้ ที่ดอยแนะนำก็จะมีเนี่ย stun กระจายวงกว้างนะ stun กระจายวงเล็บนะฮะหรือว่า เน้น damage เน้น stun ไปเลยอย่างเช่นถ้าเรามา gank ดื้อๆก็เน้นแบบ stun ไปเลยอะไรเงี้ยก็โดดไปยิงเลยอะไรเงี้ย stun นานมากๆ stun หนึ่งจุดห้า วินะครับค่อนข้างนานนะอธิบาย skill สองเสร็จแล้วมาอธิบายที่ skill ulti กันบ้างนะครับ skill ulti ของ Thorne เนี่ยไม่มีอะไรมากนะทำ damage เป็นวงกว้างนะครับ ถ้าโดนตรงกลางจะแรงขึ้นสองเท่านะแค่นั้นเองแล้วก็สมมติถ้าเราโดนข้างๆใช่ไหมอ่ะ damage ห้าร้อยสี่สิบนะโดนตรงกลางก็ หนึ่งพันเก้าสิบนะ damage คูณสองไปเลยเพราะงั้นก็ไม่มีอะไรมากเอาไว้เคลียร์ creep เอาไว้ burst นะครับ อ่ะประมาณนี้ โอเคครับมาสู่ trick หลักๆในการเล่นตัวของ Thorne กันบ้างนะครับอ่าหลักๆเนี่ยถ้าถ้าสมมติเราเล่นยืนเลนเนี่ยเราจะใช้กระสุนเป็นกระสุนสีม่วงนะเอาไว้ยืนเลน อ่ามันยิงแรงแล้วมันก็ไม่ใช้อ่าตัวของพลังงานนะเวลาใช้นัดเดียวนะครับก็ ใช้เคลียร์ creep อะไรเงี้ยกระสุนสีม่วงก็เคลียร์ creep ได้ไวนะครับอะไรประมาณนี้หรือว่าบางคนอาจจะไม่ชอบสีม่วงก็ใช้เป็นสีฟ้าแทนก็ได้ก็จะได้ละก็จะได้เรื่องของค่าลด cooldown skill ulti ค่าลด cooldown skill สองมาแทนนะครับแต่ว่าถ้าเน้นแรงอ่ะดอยแนะนำเป็นสีม่วงไว้ก่อนนะเอาไว้เคลียร์ creep เอาไว้ทำ damage อะไรเงี้ยสีม่วงจะแรงสุดแล้วก็ไม่เปลืองตัวของค่าพลังงานนะครับ อ่ะเวลายิงอะไรเงี้ยก็สามารถเซตไว้ก่อนหนึ่งนัดได้นะมันจะยิงยังไงก็ได้ไม่เสียพลังงานอยู่แล้วไม่นับ cooldown skill ด้วยนะเพราะงั้นสามารถเซตกระสุนไว้หนึ่งนัดเสมอก่อนได้นะครับก็อย่างเช่นเราอยากจะเน้น damage ก็เน้นสีม่วงไว้ก่อนถือไว้นัดหนึ่งก่อนตลอดนะครับถ้าเราอย่างมุดเราอยากได้ stun ก็ใส่สีเหลืองเข้าไปแล้วค่อยกดกระโดดมันก็จะมี stun แถมมาให้แล้วส่วนถ้าเราอยากเน้นลด cooldown ก็ใส่สีฟ้าเข้าไปก็ได้มันก็จะมีลด cooldown มาให้แล้วแล้วแต่เราจะ mix เลยเพราะงั้นมันเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นสูงมากๆนะครับอะไรประมาณนี้หรือถ้าเราอยากแบบลด cooldown ulti ถูกไหมสมมติเราแบบใช้ ulti ไปแล้วอยากลด cooldown อย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ถูกไหมก็ใส่สีฟ้าไว้หนึ่งนัดก็ได้แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆก็ได้ครับ เงี้ยเห็นไหมมันก็จะไม่เสียพลังงานแล้วก็ลด cooldown ได้เรื่อยๆด้วยอันนี้ในกรณีที่อยากลด cooldown แบบแบบฟรีๆชิลๆแต่ถ้าใครอยากรีบลด cooldown สามารถใช้สีฟ้าสามนัดได้มันก็ลด cooldown ได้ไวเหมือนกันนะครับอะไรอย่างงี้แล้วแต่เราชอบเนาะ มันก็ลด cooldown ได้ไวแต่ข้อเสียคือมันอ่าเรียกไงมันยิงได้ไม่กี่นัดก็ไอกระสุนสีฟ้าก็หมดแล้วก็นับ cooldown นะครับแต่ว่าถ้าที่ดอยแนะนำเนี่ยอยากให้ยิงลด cooldown ได้เยอะๆเนี่ยดอยแนะนำเป็นยิงแบบว่าใช้สองนัดนะดีสุดนะครับก็เป็นใช้สีฟ้าสองนัดนะแล้วไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับก็มุดยิง ulti ไปถูกไหม แล้วก็ยิงไปนะครับมันก็ยิงได้ทั้งหมดสิบนัดนะลด cooldown ได้ทั้งหมดสามสิบวิถ้วนๆนะอันนี้ในกรณีอัพท่าหนึ่งเต็มนะเห็นไหม ก็คือพอยิงครบสิบนัดเนี่ยก็ ulti ก็แทบจะ cooldown เสร็จแล้วถือเป็น คอมโบ ที่ดอยแนะนำว่าเอาไว้รี ulti ได้ค่อนข้างไวมากๆนะครับถ้าเกิดเราใช้สีฟ้าครบแบบสามเม็ดเนี่ยมันจะลดได้แค่ยี่สิบวิมันจะไม่ค่อยพอนะครับประมาณนี้ แน่นอนสีฟ้าเนี่ยมันเป็นสีที่ค่อนข้างพิเศษนะมันเอาไว้ mix คู่กับท่าสองได้ดีนะอย่างเช่นเราใช้ท่าสองอะไรอย่างงี้ถูกไหม แล้วก็ยิงสีฟ้าอะไรเงี้ยมันก็ลด cooldown ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันยิงสักสองสามนัดก็ใช้ท่าสองรัวๆได้นะครับแต่คือข้อเสียอย่างที่เราอย่าลืมลืมนะท่าหนึ่งมันมี cooldown ค่อนข้างนานแล้วมันลด cooldown ไม่ได้นะครับตัวนี้ เพราะงั้นถ้าเราใช้สีฟ้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบ แล้วท่าสองไปเรื่อยอะไรเงี้ย บางครั้ง cooldown เราก็จะแบบนับเต็มไงถ้าเราใช้สีฟ้าครบสามนัดเนี้ย พอท่าหนึ่งเรามาไอตัวพลังงานหมดเนี่ยเราก็จะติด cooldown ท่าหนึ่งอยู่ดีเราก็จะไม่สามารถยิงต่อได้นะเพราะงั้นต้องควบคุมตัวของค่าพลังงานให้ดีๆนะตัวนี้มันจะเล่นแล้วพริ้วนะครับแล้วก็มี ซี ซี ให้เพื่อนตลอดนะฮะแล้วก็ส่วนคอมโบที่เราแนะนำเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองคอมโบนะครับก็คือเรื่องของคอมโบการ stun เนาะเราจะใช้เป็น stun สองนะครับแล้วก็กระจายหนึ่งนะแล้วก็ ulti ก็คือโดดมา stun ปุ๊บกด ulti ซ้ำไปเลยง่ายๆไวๆนะครับสมมติเราดักอยู่ใช่ไหมวิ่งไล่ไหม ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กปึ๊ก อ่ะประมาณนี้ นะครับก็คือ stun ปุ๊บนะครับแล้วก็ ulti ไปเลยนะครับอันนี้ในกรณีที่ศัตรูอยู่หลายตัวมีโอกาส stun โดนหลายตัวเนี่ยคอมโบนี้ใช้งานได้ดีนะฮะ อ่ะดอยลืมพูดอีกเรื่องนึงนะคือเรื่องของการใส่กระสุนนะครับคือเมื่อเราใส่กระสุนครบสามนัดเนี่ย จังหวะที่เราใส่ครบเนี่ยมันจะมีหลอดขึ้นนะครับไอ้หลอดเนี้ยมันทำให้เราวิ่งไวขึ้นมันคือค่า overload นะครับที่ในคลิป Hero Spotlight พูดนะเพราะงั้นจังหวะที่เราจะได้หรือจังหวะที่เราจะเข้า fight เนี่ยพยายามใส่กระสุนให้ครบพอดีนะครับมันก็จะวิ่งเข้าไปชาร์จศัตรูได้ไวมากขึ้นนะประมาณนี้ มัน stun ใช่ไหมปึ๊กปึ๊กปึ๊กไงวิ่งไวขึ้นแล้วก็ stun นะมันก็จะวิ่งไล่ได้มากง่ายมากขึ้นนะครับส่วนคอมโบดักพุ่มดอยจะเซตเป็นประมาณสีม่วงนะครับคอมโบดักพุ่มนะนะครับก็คือสีม่วงใช่ไหมใส่ม่วงสามนัดก่อนนะครับ ยิงยิงยิงปุ๊บสไลด์ยิงนะครับประมาณนี้มันก็จะแรงสุดแล้วนะครับสำหรับสีม่วงนะเพราะว่าสีม่วงเนี่ยมันจะทำงานก็คือยิงแล้วศัตรูยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงถูกปะพอเรายิงประมาณ สามถึงสี่ นัดเนี่ยเราก็กดสไลด์แล้วยิงซ้ำนะครับไอไอเวลาสไลด์ยิงซ้ำของสีม่วงเนี่ยมันจะทำ damage แรงมากขึ้นตามเลือดที่ศัตรูหายไปนะเพราะงั้นยิ่งเราแรงมากๆเนี่ย late game เนี่ยคอมโบชุดเดียวเราสามารถอ่า solo queue ตัวบางๆหนึ่งตัวได้สบายๆนะปึกปึกปึกเงี้ยสไลด์ยิงประมาณนี้ก็เป็นคอมโบของสีม่วงเอาไว้ดักฆ่านะครับประมาณนี้คร่าวๆโอเคก็น่าจะจบไปแล้วนะสำหรับ mechanic ต่างๆในการเล่นตัวของ Thorne แล้วก็ไปดูในคลิปกันเลยรีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับ Thorne นะครับเดี๋ยววันนี้ดอยมาเล่นให้ดูในตำแหน่งของ jungle นะครับแอลลี่ดอยขอเป็นรองเท้าตีไวก่อนแล้วกันนะเพื่อความคล่องตัวในการฟาร์มนะ อ่าตัวนี้น่าจะเริ่มเริ่มฟาร์มฟ้าไวกว่านะพอลด cooldown หนึ่งหน่วยได้ตั้งพลังโจมตีสี่หน่วยนะ คิดว่าฟาร์มฟ้าเสร็จน่าจะตีอย่างแรง กระสุนสีม่วงไปเม็ดเดียวไป ตึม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 ใส่เพิ่มไปโอ้โอ้ผมต้องมีตีมี่มาเลี้ยงด้วยโหยอด รวยๆกันเลยครับจังหวะนี้ ถ้าสองต้องใช้เวลาคู่กับมีเวลามีปืนนะอันนี้ก็ใช้ก็ไม่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ต้องรอลูก cooldown นะ ถ้าใส่นัดเดียวมันไม่เสียก็ไม่เสียตัวของไอ้ cooldown เนาะแล้วก็ไม่ไม่เสียพลังงานด้วย ใส่ใส่ไปครับ นี่ยิงโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันแรงมันแรงหรือจังหวะมันได้หรือฝั่งมันบาง <laughs> เฮ้ย รูนดีว่ะเมื่อกี้ยิงคีทุกนัดเลย เอาแล้วผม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  ถ้ายิงแบบแบบใช้แค่สองนัดมันจะเปลือง energy ไม่เยอะมากนะครับ รอ cooldown ก่อน โอ้โหจะตายแล้วนะโอ้โห จุ๊บ โบ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย นะเปลี่ยนกระสุนกัน ชอบลืมเปลี่ยนกระสุนนะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เฮ้ยลืมนี่มันเลน carry นี่หว่า
One bullet, two blasts.
ตีกันเลยทันปะเนี่ยน่าจะได้สักนิดสักหน่อย พอละ หอมปากหอมคอ ไปกลับบ้านกันหน่อยนานละ ถ้าเอาแรงเน้นแรงก็เน้นสีม่วงนี่แหละมันยิงตามเลือดที่เหลืออยู่นะยิ่งศัตรูเลือดเหลือเลือดเยอะก็ยิ่งแรงนะครับ อารมณ์เหมือนถ้าใครนึกไม่ออกมันคือทารอนนั่นแหละสีม่วงอ่ะ ส่วนสีฟ้าเอามายิงเพื่อเน้นลด cooldown ให้ skill อื่นเนาะแล้วก็มีเรื่องของการกระจายนะครับเวลาใช้ท่าสองอะไร ตายแล้วเนี่ย โอ้ไม่ ครับเราผสมสามสีไปเลยดึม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 ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย โบ๊ะ จุดจุดจุดโอ้โห ไม่กดแข็งก่อน แบบสุดเท่โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่น่าทันปะเฮ้ยยังทันอยู่ยังทันอยู่เฮ้ยหนีแล้วไม่ไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่ใครอยู่ก็อยู่เราไปแล้ววิ่ง รอดได้ไงวะ ยังงงๆอยู่เมื่อกี้ตีมี่มาช่วยทันนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้ยังได้อยู่ยังรอดอยู่ อันนี้ที่อันนี้บอกบอกให้ฟังก่อนนะที่ออกมาเป็นสายเอโซลิเวอร์นี่คือต้องการแบบสาย damage ให้มันสุดๆนะเพราะว่าโซลิเวอร์มันได้ทั้งพลังโจมตีแล้วก็บวกกับตัวของลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือได้ damage ค่อนข้างเยอะเนาะตัวของ ไอ ทอนเนี่ยเวลามันได้ลด cooldown มามันบวก damage ค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวดอยยังไม่เคยลองดับกระสุนสีม่วงแล้วสไลด์ไปยิงเลย อยากรู้มันจะแรงแค่ไหนนะครับ ลองสิ ลองได้ไหมไม่ได้ ติด cooldown ก่อนได้เลย cooldown ละ เดี๋ยวครับก่อน ไหนลองผสมสามสีดิ ผสมสามสี จับตุ้ม โอ้โหเจ๋งไหมเนี่ยโอ้ โอ้โหอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเจ็บมาก ขออนุญาต อู้อู้ไปดันป้อมกลางอ่ะ นี่นะวิธีการลด cooldown ulti ยิงปิ้ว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 เนี่ยลด cooldown ulti อย่างรวดเร็วสามารถใช้ต่อเนื่องได้
All right.
ในจังหวะที่แบบเรานึกแบบว่าแบบไม่มีอะไรทำอ่ะอยากลด cooldown ulti ก็ใช้ปืนฟ้าลด cooldown ได้นะสบายสบายจริงๆไม่ต้องใช้แบบไม่ต้องปิดใส่ลูกกระสุนตอนฟาร์มก็ได้มันก็ฟาร์มไวระดับหนึ่งอยู่แล้วนะ ใส่ออกทางนั้นได้ไม่เสียหาย
Sometimes silence is golden.
So why do you never shut up?
เฮ้ย ตกใจ นะครับ
Behind every big change,
โอ้
a shadow. One bullet, two blasts.
โบง แรงนะ <laughs> เป็นคอมโบแบบ easy mode เลย stun เสร็จก็ ulti อัดเลย โดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เวลามาฟาร์มก็กด กดปืนสีฟ้าก็ยิงอัดไปลด cooldown ulti อันนี้ที่ดอยเล่นดอยกาเล่นเป็นสายอย่างเงี้ยแหละก็คือแบบว่าแบบใช้ ulti บ่อยๆ จากการลด cooldown ด้วยปืนฟ้าอะไรเงี้ย ใช้ลงคลิปใช่ไหมกำ ตั้งตั้งใจหน่อย อะไรยิง ยิงยิงยิงป้อมยิงอะไรก็ได้นะลด cooldown หมดเลย
Your team has destroyed a tower.
เนี่ย ไปครับไปครับ ไปครับสามสีปืนสามสีไม่ได้จะแสงโบ๊ะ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 
An enemy has been defeated.
แต่มันก็ยังยุ่งยากอยู่ดีนะดอยยังงงๆอยู่เลยจังหวะต้องใช้ปืนสีไหนวะเนี่ย แต่ว่าดอยดอยดอยในรถ cooldown ใช้ ulti แล้วกัน คือตอนนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยชินเรื่องการแบบเลือกใช้ปืนเพราะงั้นแต่ ulti เลือกใช้ง่ายเพราะมัน เอ โอ อี นะแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะหวังผล damage ได้ง่าย เหมือน ulti แบบตัวของดีแลกอะดอยว่าแต่วงกว้างกับค่อนข้างเยอะนะ ใช้ดักก็ได้นะ วืดโว่ง ไปครับไปสีม่วงนัดหนึ่งแล้วกัน นั่นแหละ เล่นเป็นเนี่ยเล่นเล่นเป็นนี่แหละ ตัวอะไรวะแบบสายทำ damage ยีน่าชาร์จเอาแต่วงใหญ่กว่า
An ally has been defeated.
อืม อืมเพลินอยู่นะ หนึ่งนะสักครู่ เปิดเติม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  cooldown กัน โป๊ะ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 
So far, exactly as I predicted.
อันนี้ดอยเล่นเป็นสายประมาณแบบว่าโจ๊กเกอร์เนาะแบบว่าเน้น คอมโบหนึ่ง คอมโบหนึ่งผลิตภัณฑ์ ก็จะได้แนวๆนี้แต่ว่า ข้อเสียคือ ดี พี เอส น่าจะไม่ค่อยสูงนะแต่ว่าน่าจะแบบว่า burst ได้ดี ยังไม่ได้ลองกระสุนสีม่วงสามนัดแล้วสไลด์ไปยิงเลยว่าแรงแค่ไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอได้ตัวโอมิอาร์มก่อนน่าจะให้เห็น damage กันแบบชัดๆเพราะตอนนี้นี่แบบว่าเน้นเน้นฟาร์มอย่างเดียว ลองห้อยไปนัดหนึ่งแล้วกัน ส่วนใหญ่เขาแนะนำให้แบบว่าห้อยสีฟ้าเม็ดนึงนะไว้ลด cooldown ท่าสองนะครับ ไหนลองสี ปิ้ว ไม่แรงเท่าไหร่ ก็จะแรงกว่านี้ โอ้ แต่พอใช้ปืนสีอื่นแล้ว cooldown ท่าสองแล้วก็ ulti นานมากเลยนะอันนี้รออย่างนานเลยกว่าจะได้นะ ลด cooldown
Guess what I got for you?
ปิ้ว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 คือถ้าสองถ้าเราใช้สีฟ้าแบบสามนัดเนี่ยมันจะยิงได้ห้านัดถ้วนนะห้านัดก็ลดได้ยี่สิบวินะโดยประมาณนะครับ เอ่ออะไรเดียวอันนี้
Legendary!
You listen to me!
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ กำลังจะ ulti เลยโดนขัดขวาง
Double kill!
เฮ้ย ปิ้ว
Double kill!
เรียบร้อย
I'm just a cut above the rest. <laughs>
Triple kill!
เพลินๆนะ ไม่มีอะไรตอนตัวนี้ชอบอย่างเดียว <laughs> ลด cooldown ulti เล่นไปเลยสามนัด
Your team has destroyed a tower.
ปิ้ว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 เนี่ยแล้วก็ ulti เล่นไป
Your team has
แล้วตัวมันเคลียร์ creep เก่งดีนะ
So far, exactly as I predicted.
แบบนึกอะไรไม่ออกก็ ลด cooldown ก็ยิงยิงเคลียร์ creep ไป ตอนนี้เรามีลด cooldown อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามี blue ก็จะสี่สิบเนี่ยขอ test damage นะถ้ามี blue โอเคถ้ามี blue เราจะมี damage บวกข้างหลังนะห้าร้อยกว่าๆเนาะ ก็จะยิงเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ค่อนข้างแรงมากๆนะครับตอนนี้นี่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเขียนว่าทุกๆอ่าสองร้อยโบนัส เอ ดี ก็ได้ยิงประมาณนัดละ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะเดี๋ยวดอยลองกับมังกรให้ดู โอ้นัดละหกร้อยเลยนะแต่ไม่เป็น fix ไว้นะครับให้เกินไม่ได้
Behind every big change, the shadow hand is usually there.
ก็เรื่อง damage ก็น่าจะโอเคนะน่าจะแรง อันนี้คือสมมติฐานนะครับ ไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะอันนี้ดอย test ให้ดูเฉย damage ก็ carry ทั่วไปนะครับแต่ว่าข้อดีอย่างเดียวที่ <laughs> คือ เอ โอ อี ดีมากนะท่าสอง แล้วก็มี ซี ซี นะไหนลอง test stun ให้
Enemy has been defeated.
โอ้ เนี่ย stun มันโอเคนะแปลว่า คือมันไม่ใช่แบบปืนเหลืองแล้ว
Legendary!
damage ศูนย์นะมันปืนเหลืองแล้วก็แบบยิงได้ปกติแค่
Legendary!
แค่มันต้องแบบว่าไม่เสียเรื่อง damage ไปแทนอะไรประมาณนั้นนะ
An enemy has been
เรียบร้อย
Victory!
ยิงงงๆ damage สามสิบเปอร์ ยังไงดี ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Thorne ในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับตัวหนึ่งเลยนะอันนี้ดอยยังไม่มั่นใจมากว่าตัวมันเก่งมากน้อยแค่ไหนแต่เท่าที่ลองเล่นมาประมาณสามตานะดอยไปยืนเล่นหนึ่งตานะเอาป่าสองตาเนาะก็ถือว่าตัวมันเป็นตัวที่มีความสามารถต่างๆในการช่วยเหลือเพื่อนสูงมากนะเป็นตัวที่มีข้อดีในเรื่องของการทำ damage หมู่นะครับการ stun การมี mobility กระโดดอะไรเงี้ยมันทำได้ค่อนข้างดี damage มันก็โอเคไม่แย่มาก นะครับข้อเสียที่ดอยมองเห็นมันจะมีเรื่องของการที่มันไม่มีการซีซีไม่มีอมตะนะแล้วก็ระยะยิงไม่ได้ไกลมากอันนั้นน่าจะเป็นข้อเสียที่ดอยมองออกนะครับนอกนั้นเรื่อง damage เรื่องซีซีเรื่อง teamfight ตัวนี้ค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็น gank teamfight ดันป้อมมันค่อนข้างเติมเต็มหน้าที่ของ carry ต่างๆได้ค่อนข้างดีมากๆนะดอยเลยมองว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะดอยให้ไว้ rank S ไว้ก่อนนะดอยมองว่ามันเก่งระดับหนึ่งนะครับดอยไม่ไม่ไม่กด rank มันแล้วกันนะสำหรับตัวนี้ดอยมองว่ามันเก่งนะแต่ว่าถามว่ามันเก่งถึงขั้นโกงไหมดอยดอยยังให้คำตอบไม่ได้นะมันเป็นแค่การรีวิวแบบชั่วคราวนะเดี๋ยวไว้ดอยได้คำตอบชัดๆเมื่อไหร่ดอยทำ tier มาอีกทีนะครับตอนนี้ดอยมองว่าตัวมันเก่งมากไว้ก่อนนะฮะด้วยความที่ดอยลองเล่นมาเนี่ยตัวมัน คอมโบ ค่อนข้างง่ายนะมันมีความสามารถเหมือนแวนเวอร์ชันมีมี mobility คือมันมีเหมือน แวนมีกระโดดมันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะแล้วก็ตัวของ ulti มันเนี่ยค่อนข้าง cooldown ไวนะเวลาเราใช้แบบเป็นแบบว่าสายเคลียร์ creep อะไรเงี้ยมัน cooldown ไวมากแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างกว้างมากๆนะ teamfight หรือเวลาเคลียร์ creep หรือเวลากันป้อมเนี่ยมัน เล่นง่ายอ่ะมันเล่นเล่นไม่ยากมากเลยแบบว่าแบบใช้ ulti เฉยๆก็อีกฝั่งก็เสียเลือดประมาณครึ่งหลอดแล้วถ้าเราเล็งเล็งไม่แม่นหน่อย ulti ค่อนข้างกว้างมากนะครับแล้วก็ skill ท่าสองเนี่ยมันพลิกแพลงได้ค่อนข้างเยอะเนาะแบบว่า stun ระยะไกลจะเป็นแบบยิง เอ โอ อี ยิง stun หมู่หรืออะไรก็ตามมันมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วตัวมันไม่ได้แพ้แท้งไม่ได้แพ้อะไร mobility ก็มีนะครับอะไรอย่างงี้ค่อนข้างเป็นตัวที่พลิกแพลงได้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ด้วยความที่เราท่าสองเนี่ยมันดอยชอบตรงที่ตัว ulti ของมันเนี่ยสามารถลด cooldown ได้ค่อนข้างไวมากๆจากการใช้กระสุนสีฟ้าลด cooldown อะไรเงี้ยแล้ว ulti มันค่อนข้างมีผลกับตัวเกมเยอะนะคือแบบว่าเวลาจะ fight หน้าป้อม fight ใน teamfight เจอกันในป่าอะไรเงี้ย ulti มันก็ใช้งานได้ดีก็ใช้ ulti ปุ๊บก็ไปเอากระสุนสีฟ้าลด cooldown เล่นๆก็ได้หรือว่าจะช่วยเพื่อนโดยการใช้กระสุนสีเหลือง stun ให้เพื่อนก็ได้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์กับทีมค่อนข้างเยอะมากดอยเลยมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่งเลยนะประมาณนี้แล้วการสับตัวของ Thorne ครับแต่ว่าถามว่ามันตัวมันโกงเลยไหมดอยยังให้คำตอบไม่ได้นะประมาณนี้แล้วกันนะฮะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะส่วนถ้าเพื่อนอยากให้คลิปอะไรเกี่ยวกับ Thorne เนี่ยก็ลองแนะนำมาด้านล่างนี้ได้นะเดี๋ยวดอยไล่อ่านนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน